โอเคนะครับเราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะครับก่อนที่เราจะมา เรียนพระคำเช้านี้ด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำแห่งชีวิต ถ้อยคำแห่งความหวังถ้อยคำแห่งการเปลี่ยนแปลงเรา ขอพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราผ่านทางพระธรรมสุภาษิตในเช้านี้จะเพิ่มพูนให้เราทั้งหลายได้รับสติปัญญาตามที่หนังสือนี้ได้ขึ้นชื่อว่าหนังสือแห่งปัญญา ให้เราทั้งหลายมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตในการเรียนในการทำงานในการตัดสินใจต่างๆโดยเฉพาะในการดำเนินกับพระองค์ด้วยขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในเช้านี้ที่ทุกคนที่เข้ามาฟังมาอ่านมาศึกษาข้าแต่พระเจ้าจะตอบสนองต่อพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรในเวลาต่อไปนี้ฝากมาไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนโอเคเดี๋ยวเราดูพระธรรมต่อนะพระธรรมสุภาษิตบทที่26นะครับข้อที่17ถึง28เดี๋ยวดูเวลานะครับเราไล่ไป แบบนี้นะครับโอเคเราอ่านก่อน3ข้อกันแล้วกันนะครับเราอ่านก่อน3ข้อนะครับ1 2 3คนที่ผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่ใช่เรื่องของตนก็เหมือนคนดึงหูสุนัข คนบ้าขว้างดุ้นไฟลูกธนูและความตายฉันใด คนที่ล่อลวงเพื่อนบ้านของตนและกล่าวว่า ข้าล้อเล่นก็ฉันนั้น ข้อที่19อ่านเลยครับ คนที่ ผมตอบแล้วนะโอเคขออภัยนะครับของผมมันเว้นคนละช่วง เรามาดูด้วยกันก่อนนะครับ17ถึง28นะครับมันแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนแรกจะพูดถึงเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะครับอะไรทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท แล้วก็พูดถึงความเย่อหยิ่งของคนนะครับการซุบซิบนินทาการโกหกนะเดี๋ยวเราพูดในข้อที่17ถึง19ก่อนนะครับ ที่นี่สุภาษิตบอกว่าอะไรครับคนที่ผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่ใช่เรื่องของตนก็เหมือนคนดึง หูสุนัขนะครับมีการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากนะครับ คือเขาเรียกว่าไปเผือกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะไปเข้าไปยุ่งวุ่นวายนะครับตอนนี้ก็เป็นการเปรียบก็คือว่าไปจับหูสุนัขมีใครเคยไปดึงหูสุนัขไหมครับ ไม่ต้องดึงนะฮะยุดผ่านไปก็หมาก็ไล่ตามแล้วนะยุดนะ แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านเองนะครับหมามันยังไล่ตามเลยนะครับถ้าเราไปดึงหูมันเนี่ยโอ้โหมันอาจจะแว้งกัดเรานะครับที่นี่บอกว่าอะไรครับ โดนหาที่นะครับแกว่งเท้าหาเสี้ยนเนาะหาเหาใส่หัวนะครับหาความยุ่งยากหรือปัญหาเนี่ย มาให้กับตัวเองนะครับเวลาเราไปดึงหูมันอ่ะมันหมั่นไส้มันก็กัดเรานะเราไม่ใช่เจ้านายมันเนาะเจ้านายไปดึงหูสุนัขตัวเองได้ไหมฮะ มันไม่ได้เนาะถ้าเราไปทำอย่างนั้นมันอาจจะลืมว่าเราเป็นเจ้านายมันแว้งมากัดเราก็ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็อย่าไปยุ่งนะครับมันจะสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะครับก็เลยมีการอธิบายเพิ่มเติมในข้อที่18 19นะครับ คราวที่แล้วข้อที่10บอกว่าคนที่ยิงธนูไปเรื่อยเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนอาจจะบาดเจ็บเราอาจจะล้มตายเพราะว่าการยิงไปเรื่อยก็ได้ที่นี่มีการพูดถึงนะ ดุ้นฟืนดุ้นไฟนะครับแล้วก็ลูกธนูแล้วก็ความตายเนาะขว้างไปเรื่อยเนี่ย ดุ้นไฟเนี่ยดูเหมือนจะเล็กน้อยนะไม่น่ามีอะไรนะแต่ว่าเวลาขว้างไปเนี่ย มันก็อาจจะก่อให้เกิดไฟลามก็ได้นะครับเหมือนกับคนที่สร้างปัญหาโดยการไปล่อลวงเพื่อนบ้านไปหลอกลวงเพื่อนบ้านเนี่ยก็อาจจะสร้างปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายให้กับคนอื่นนะครับนี่ก็เลยบอกว่าต้องระมัดระวังนะบางคนเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าไง พอเกิดปัญหาเยอะแยะก็บอกว่าอ๋อล้อเล่น นะอ๋อล้อเล่นเนี่ยโอ้ไม่ได้นะครับ ว่าจะพูดเรื่องการเมืองนิดหน่อยนะพอดีอาจารย์เอสลาอยู่ก็เลยไม่พูดดีกว่านะครับจะยกตัวอย่างเรื่องการเมืองว่าล้อเล่นนะครับอ๋อล้อไม่ได้นะช่วงนี้เดือดอยู่การเมืองนะครับ พอทำไปเยอะแยะแล้วเราบอกอ๋อล้อเล่นเนี่ยแบบนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะโอ้โหคุณสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาแล้วก็บอกว่าแหมผมแค่หยอกเล่นเองนะครับหยอกเล่นอะไรเป็นแผลแล้วนะครับ หมายถึงว่าตลกสำหรับเขาจะไม่ตลกสำหรับเขานะครับก็คืออย่างนี้ถ้าใครจำเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะจำได้ไหมฮะ เขาโกหกชาวบ้านนะให้มาช่วยนะครับอะไรมากินแกะของเขา หมาป่าเนาะ หมาป่ายุทธเคยฟังมั้ยเนี่ยยุทธกำลังคิดอยู่ว่าอะไรมากินนะหมาป่า หรือว่าเสือนะหมาป่ามากินนะเขาก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะหมาป่ามาแล้วมาแล้วนะทุกคนก็วิ่งขึ้นมา ปรากฏว่าเขาหัวเราะสะใจไม่มี แล้วเขาก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยรอบสองคนก็วิ่งขึ้นมาปรากฏว่าไม่มีหัวเราะเยาะสะใจ พอครั้งที่สามเนี่ยหมาป่าเนี่ยสุนัขจิ้งจอกมาจริงๆละ กินจนหมดแล้วเขาร้อง จนเสียงหมดแล้วนะครับมีคนขึ้นไปไหมฮะ ไม่มีนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าล้อเล่นนะคนก็บอกมันล้อเล่นอีกแล้วไม่ต้องไปช่วยมันนะเหมือนกันนะใครที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วสุดท้ายบอกว่าล้อเล่นเนี่ยโอ้โหนี่มันไม่ตลกนะไม่สนุกนะครับนั้นก็อาจจะสร้างปัญหามากมายสำหรับเพื่อนบ้านแล้วก็ต่อตัวเองด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่พึงระวังนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับเรามาดูต่อ ข้อ 20เจมส์ที่อัดกดหน่อย เดี๋ยวผมกดเยอะแล้ว โอเคเราอ่าน20ถึง22นะครับ1 2 3เพราะขาดฟืนไฟก็ดับและที่ไหนไม่มีคนซุบซิบนินทาการทะเลาะวิวาทก็หยุดไป ถ่านเป็นเชื้อเพลิงและฟืนเป็นเชื้อไฟฉันใดคนที่ชอบทะเลาะก็เป็นเหตุให้การวิวาทลุกลามฉันนั้น อีกข้อหนึ่งถ้อยคำของผู้ซุบซิบนินทาก็เหมือนชิ้นอาหารอร่อยมันลงไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย โอเคเดี๋ยวเราดูนี่นะครับพอดีมันที่ ออกข้างบนไม่กระทบนะโอเค เราดูข้อ20นะครับพูดถึงไฟเนาะ ไฟนะครับต้องมีเชื้อนะแล้วก็ สำคัญเลยที่นี่บอกว่าฟืนนะครับฉะนั้นไฟจะคู่กับฟืนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือซุบซิบนินทาเนี่ยจะคู่กับการทะเลาะวิวาทนะครับสองข้อนี้เชื่อมกันเลยนะครับไฟกับฟืนทะเลาะวิวาทกับการซุบซิบนินทาเนาะ เขาบอกว่าที่ไหนที่ไม่มีการซุบซิบนินทาที่นั่นจะไม่มีการทะเลาะวิวาทนะครับการทะเลาะวิวาทก็จะหมดไปเหมือนกับไฟนะครับถ้าอยากให้มันดับก็ต้องเอาเชื้อออกนะเอาฟืนออกนั่นเองนะครับฉะนั้นเหมือนกันถ้าไม่มีการโต้เถียงถ้าไม่มีการทะเลาะวิวาทนะครับก็จะไม่นำไปสู่การที่จะทำร้ายกันนะหรือว่าสร้างความเสียหายต่อกันนะที่นี่บอกว่าทะเลาะนะครับจะไม่นำไปสู่การวิวาทกันนะวิวาทก็จะหนักขึ้นนะครับเหมือนกันเนาะการซุบซิบนินทานะครับจะก่อให้เกิดการวิวาทฉันใดเนาะถ่านและฟืนนะครับก็จะเป็นเชื้อไฟได้ฉันนั้นนะฉะนั้นก็เตือนเราในการระมัดระวังใช้คำพูดของเรานะครับ ที่นี่เตือนเรานะว่าอย่าจับกลุ่มซุบซิบนินทานะครับ ไม่งั้นจะสร้างความแตกแยกเกิดขึ้นในกลุ่มคณะนะครับแล้วก็มันก็อาจจะนำไปสู่การทะเลาะวิวาทกันก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้น ถ้าเราไม่สามารถห้ามนิสัยของการที่ ชอบทะเลาะกับคนอื่นเนาะทุ่มเถียงกับคนอื่นโต้เถียงกับคนอื่นเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การวิวาทกับคนอื่นได้นั้นก็ต้องระมัดระวังในคำพูดของเรานะครับดับไฟดับเชื้อแต่แรกนะครับเพื่อจะไม่ให้มันลุกลามดีกว่านะครับถ้าผิดก็คือเราขอโทษเขาก็จบแล้วไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ต้องมาอธิบายเยอะเดี๋ยวจะแก้ต่างไปแก้ต่างมาก็จะเป็นการอยากจะเอาชนะนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ และที่นี่บอกว่าทำไมคนถึงชอบฟังการซุบซิบนินทาทำไมคนถึงชอบซุบซิบนินทานะครับพระธรรมสุภาษิตบอกว่ามันเหมือนกับอาหารอร่อยนะครับทำไมครับ วันที่27นะครับคนไทยนะครับเกือบประเทศแล้วมั้งรอฟังท่านฮุนเซนนะครับแถลงนะครับ ว่าจะเปิดเผยอะไรเนาะวู้ทำไมถึงอยากฟังอ่ะเรื่องชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเรา มันอร่อยอ่ะ มันเป็นความลับอ่ะที่ไม่มีใครรู้อ่ะนะครับ4 ชั่วโมงกว่านะครับเขาพูดเรื่องที่ชาวคนไทยรู้หมดแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นป่วยทิพย์อะไรพวกเนี้ยคนรู้กันหมดแล้วฉะนั้นก็เลยอาหารเนี่ยจานนี้ก็เลย อร่อยไหม ไม่อร่อยจืดชืดไปเลยนะครับฉะนั้นพระธรรมสุภาษิตนี้เข้าใจเปรียบเทียบนะว่าเนี่ยการซุบซิบนินทาเนี่ยมันกับอาหารชิ้นอร่อยเนี่ยที่มันลงไปยังส่วนต่างๆในร่างกายเนาะโอ้โหมันปากอะไรพูดเนี้ยมันปากนะได้นินทาได้พูดคนอื่นเนี่ยมันปากมากมันเป็นความสุขนะครับแต่พระคัมภีร์ข้อนี้เตือนเรานะเราต้องระมัดระวังอย่าไปเผือกเรื่องชาวบ้านนะครับ อย่าไปเผือกเรื่องชาวบ้านเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ดีเนาะมันอาจจะ ตื่นเต้นสนุกมีรสชาติช่วงแรกนะครับแต่ว่าผมเชื่อผมเถอะเขาจะบอกคุณว่าอย่างนี้ เฮ้ยพูดเสร็จแล้วจบที่นี่นะ นะครับวันนี้เขาพูดคนอื่นให้เราฟังเนี่ย เดี๋ยวเราแยกจากเขาเขาอาจจะว่าเราก็ได้นินทาเราก็ได้หรือเราอาจจะนินทาเขาต่อก็ได้ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเตือนเราให้ระมัดระวังนะครับอย่าให้การซุบซิบนินทานะครับกลายเป็นอาหารชิ้นอร่อยของเรานะอาหารที่เราต้องลิ้มรสให้ได้นะครับ โอ้ได้ยินเขานินทาโอ้รังเกียจสะอิดสะเอียนเนี่ยอันนี้ถูกต้องเฮ้ยพูดเรื่องใครอะ โอ้โหเล่าไปถึงตรงกลางแล้วสิทำไงดีเล่าใหม่เลยพี่เล่าใหม่เลยอย่างนี้ไม่ถูกแล้วนะครับอย่านะครับพระคัมภีร์เตือนเราว่าอย่านะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในความทรงจำของเราแล้วเราจะมีอคติและคิดในแง่ลบต่อคนคนนั้นไปตลอดเลยทั้งที่เรื่องนั้นอาจจะจริงเท็จยังไงเราไม่ทราบนะครับเราต้องระมัดระวัง โอเคยังมีเวลานะครับขอต่ออีกนิดนึงนะครับ ช่วยแตะหน่อยมันโอเค20 20 20โอเคมาอ่านด้วยกันต่อนะครับ23ถึง25นะครับ1 2 3ปากที่เผ็ดร้อนกับใจชั่วก็เหมือนขี้เงิน ที่เคลือบอยู่บนภาชนะดิน คนที่เกลียดผู้อื่นก็กลบเกลื่อนด้วยวาจา และเก็บการหลอกลวงไว้ภายใน เมื่อน้ำ เสียงเขาเหมือนมีเมตตาจิตก็อย่าเชื่อเขาเพราะมีสิ่งน่าเกลียดน่าชัง108ในใจเขา เรามาดูต่อข้อ23นะครับปากที่เผ็ดร้อนนะครับ กับ เหมือนกับขี้เงินนะครับที่เคลือบอยู่นะเราดูก่อนนะครับที่นี่เนี่ยถ้าให้พระเยซูคริสต์พูดนะพระเยซูคริสต์บอกว่าคนลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคนหน้าซื่อใจคดนะครับปากไม่ตรงกับใจเนาะ ปากอย่างใจอย่างอะไรประมาณนี้ภายนอกดูดีแต่ภายในเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยนะเรามาดูคำว่าปากที่ เผ็ดร้อนอยู่นะครับเขาไม่ได้ไปกินพริกมานะครับ แต่กำลังจะบอกว่าริมฝีปากของเขาเนี่ยลุกไหม้นะโอ้โหเล่าร้อนเหลือเกินนะถ้าเป็นปืนกลก็ยิงไปเรื่อยอะนะครับป๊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 บนะครับ พอพูดไปแล้วก็คนลักษณะแบบนี้อาจจะมีคำพูดที่ลื่นหูก็ได้ พูดให้คนอื่นเนี่ยสามารถโน้มน้าวคนอื่นให้คล้อยตามในสิ่งที่เขาพูดก็ได้แต่ใจเขาก็ไม่แน่อาจจะ คนละแบบกับสิ่งที่เขาพูดนะครับก็เหมือนกับน้ำยาที่เคลือบอยู่บนภาชนะเนาะนะแล้วที่เราว่าชุบชุบนะครับภายนอกดูเหมือนมีมูลค่านะครับแต่ภายในที่แท้ก็ดินดีๆนี่เองนะครับ ดินดีๆนี่เองเนาะใครที่เป็นดินดีๆนี่เองนะครับก็ดูตอนที่ไปฌาปนกิจนะครับ คนที่เข้าไปเนี่ยดินดีๆนี่เองนะครับใส่เสื้อผ้าดียังไงก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายก็ดินดีๆนี่เองนะเรามาจากดินนะครับฉะนั้นอย่าตัดสินคนจากภายนอกนะครับ พระเยซูบอกต้องดูที่จิตใจภายในเนาะภายนอกอาจจะดูดีแต่ภายในอาจจะร้ายก็ได้นะฉะนั้นเราจะชี้วัดอย่างเงี้ยเราไม่สามารถบอกว่าอ๋อรู้หน้าก็รู้ใจไม่ใช่รู้หน้าไม่รู้ใจก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราต้องระมัดระวังเนาะโอเคยากอบก็เตือนเรานะอย่า ปฏิบัติ2มาตรฐานนะครับ ข้อ24บอกว่าคนที่เกลียดผู้อื่นกลบเกลื่อนด้วยวาจานะและเก็บการหลอกลวงไว้ภายในนะครับ อย่างที่บอกคนลักษณะแบบนี้เนี่ยช่างพูดช่างจานะคำพูดของเขาเนี่ยโอ้จะให้พูดดีก็พูดได้จะให้พูดร้ายก็โอ้โหแสบมากเหลือเกินนะครับแต่เราเห็นว่าแม้ว่าคำพูดของเขาจะดีขนาดไหนมันกลบเกลื่อนสิ่งที่ฝังอยู่ในใจของเขาที่เขาเกลียดชังคนอื่นนะครับแสร้งทำเป็นดีแต่ที่จริงเนี่ยก็คือว่าหาโอกาสอะไรครับ ที่จะจัดการกับอีกฝั่งตรงข้ามยิ้มยิ้มให้เราเนี่ยแต่ข้างหลังซ่อนมีดไว้นะครับนี่บอกอะไรกลบเกลื่อนด้วยวาจาและเก็บการหลอกลวงไว้ภายในหาโอกาสรอจังหวะเหมาะๆแล้วก็จะเสียบเลยนะครับอันนั้นก็ต้องระมัดระวังคนลักษณะแบบนี้และต้องระมัดระวังที่จะไม่เป็นคนลักษณะแบบนี้นะครับอีกข้อหนึ่งนะ25สุดท้ายนะครับ น้ำเสียงของเขาดูเหมือนมีเมตตาจิตอย่างที่ผมบอกอะพูดร้ายก็พูดได้พูดดีก็ไม่มีปัญหาเขาพูดได้นะครับคนลักษณะนี้พูดดีกับเราจะจ๋าเพราะมากนะครับค้าขาเนาะแต่ที่นี่บอกว่าอะไรครับ สิ่งน่าเกลียดน่าชังนะครับ108เนาะหรือว่าเราเอาแค่7อย่างก็พอนะพระคัมภีร์มีพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าเกลียด7อย่างนะครับฉะนั้นที่นี่เนี่ยพูดถึงว่าเขามีคำพูดที่หอมหวานมากนะครับแต่เราก็ต้องระมัดระวังนะเมื่อใครที่พูดดีกับเราจน น่าสงสัย โอ้โหทำไมเขาพูดดีกับเรานะเหมือนเด็กอะมาอ้อนเราอะอ้อนเยอะๆเนี่ยเรารู้แล้วอ่ะพูดมาอยากได้อะไร คือเขามาขอนั่นแหละแต่คนที่แบบจู่ๆมาพูดดีกับเราอะแล้วมันพูดเวอร์เกินเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ขนาดนั้นนะอันนี้พระนำสุภาษิตบอกว่าให้เราระมัดระวังคำพูดลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นคำพูดที่หลอกลวงชวนให้เราฟังแล้วก็เคลิ้ม เราสุดท้ายแล้วเราก็เซ็นนะตกลงครับเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับนะที่เป็นสิ่งที่พระธรรมสุภาษิตเตือนเราให้เราระวังด้วยแล้วก็ระวังตัวเองด้วยที่จะไม่เป็นเหมือนแบบนี้นะครับโอเคเรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับเขาหน้ามาต่อนะครับ ช่วยแตะหน่อยมันไม่ไป โอเคเรามาอธิษฐานนะครับผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีเราอธิษฐานเผื่อหัวข้อที่1หัวข้อที่2นะครับการนมัสการเช้านี้นะเผื่อผู้รับใช้ทุกท่านนะครับที่ร่วมรับใช้นะครับเผื่อคณะสตรีนะช่วงบ่ายจะมีไปนอกสถานที่นะครับเผื่อภารกิจคริสเตียนบริการด้านภาษานะเมื่อวานเด็กๆปิดเทอมเองนะครับนะมีป่วยแล้วก็ไม่มานะครับเด็กๆปิดเทอมคุณครูก็เลยมาเกอร์เลยนะครับเผื่อภารกิจนี้ด้วยนะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อคนใหม่ๆผู้สนใจนะที่มาคริสตจักรแต่ละที่นะครับ ผมถามหลายคริสตจักรนะมีคนใหม่ๆที่สนใจเนี่ยมาคริสตจักรบางคนก็มาตามเพจมีคนแนะนำมาอะไรพวกเนี้ยก็ฝากพวกเราอธิษฐานเผื่อนะคนเหล่านี้ที่จะมาคริสตจักรนะครับจะได้รู้จักพระเจ้ามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ อันนี้ผู้ชายนะครับข้อ3ข้อ4ก็คืออธิษฐานเผื่อสถานการณ์สงครามเนาะ ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เผื่อชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่ไม่จบทันทีนะครับแล้วก็หัวข้อรวมฝากเราอธิษฐานเผื่อน้ำท่วมที่ทางเหนือนะครับตกวันเดียวก็ท่วมแล้วนะบ้านผมก็เกือบท่วมนะฮะ แต่ทางถนนเนี่ยโดนหมดไปเร็วมาเร็วเมื่อคืนลงอีกแล้วก็น่าจะท่วมอีก แล้วก็ที่หนักกว่าเราก็คือที่จีนนะครับใครดูข่าวนะที่จีนหนักมากนะครับทั้งเมืองเลยนะครับก็ฝากพวกเราอธิษฐานเผื่อหัวข้อรวมนะครับโอเคให้เราออกเสียงอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าบิดาเราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำบรรดาคนที่กำลังจะได้รับความรอดข้าแต่พระเจ้ามาถึงพระองค์ตามคริสตจักรต่างๆและขอพระเจ้าช่วยเหลือคริสตจักรของพระองค์จะสามารถรองรับดูแลคนเหล่านี้และก็นำเขาไปสู่การเชื่อวางใจในพระองค์ให้เขาได้รู้จักพระองค์มากขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดนำแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรคนที่สนใจในเรื่องราวของพระเจ้าขอพระเจ้าเปิดใจเขาจากผู้สนใจจะมาเป็นผู้เชื่อขอพระเจ้าทรงโปรดนำและเราอธิษฐานเพื่อสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นทั่วโลกขอพระเจ้าเมตตาโดยเฉพาะอิสราเอลกับอิหร่านข้าแต่พระเจ้าเราขอพระเจ้าเมตตาและยังมีรัสเซียกับยูเครนด้วยรวมถึงสงครามภายในและก็ ประเทศไทยเองเรื่องชายแดนกับกัมพูชา ขอพระเจ้าเมตตาที่ขอพระเจ้าปกป้องด้วยที่จะไม่นำไปสู่การทำสงครามกันเพราะว่าสงครามก็นำมาซึ่งแต่ความสูญเสีย ต่างๆข้าแต่พระเจ้าเราขอพระเจ้าเมตตาด้วยและเราอธิษฐานขอพระเจ้ามอบสันติภาพให้กับภูมิภาคเหล่านั้นที่เกิดภาวะสงครามที่จะกลับมาสู่สันติภาพในเร็ววันนี้ขอพระเจ้าเมตตาด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้เราอธิษฐานขอฝากมอบสถานการณ์น้ำท่วมที่ทางเหนือแล้วก็ที่ประเทศจีนมีผู้คนมากมายเดือดร้อนมีผู้คนมากมายต้องสูญเสียขอพระเจ้าโปรดเมตตาด้วยเถิดและก็ส่งการช่วยเหลือและช่วยเหลือน้ำเองที่จะลดเร็วๆแล้วก็การช่วยเหลือต่างๆจะสามารถเข้าไปถึงคนที่เดือดร้อนขอพระเจ้าปกป้องและมอบการนมัสการเช้านี้ไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำและเจิมผู้รับใช้ของพระองค์ทุกคนผู้นำนมัสการนักดนตรีผู้ร่วมรับใช้เครื่องเสียงปฏิคมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมถึงผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะกล่าวพระวจนะที่พระเจ้าจะทรงโปรดเจิมท่านที่พระวจนะที่มาถึงเรานั้นทั้งท่านและพวกเราที่ฟังจะได้รับการเสริมสร้างผ่านทางพระวจนะของพระองค์ฟังคำอธิษฐานของเราทั้งหลายด้วยร่วมใจกันทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนโอเคครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ